บ คืออะไรอ่ะ
มังกร
แก้วมังกร บอกกรบอกอาจารย์บอกกรขอใส่บาตรหน่อยครับ ไปเช็ดเท้าให้อาจารย์ก่อน
ไม่ชอบกินอะไรแบบนี้
นี่อาจารย์คุณไง
ก็ไม่ชอบ
โอเควางไว้ ไปใส่บาตรให้อาจารย์ไปเช็ดเท้าให้อาจารย์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาใส่บาตรอาจารย์
ขนมปัง
ว้าว
เล่นเนาะเล่น จ้า เดี๋ยวมันจะได้กินเกลี้ยงเนี่ย นี่ มองให้ มองให้เกลี้ยง มองดูเกลี้ยงเข้ามา สนใจไหมเกลี้ยงเนี่ย โอเค
แล้วเดี๋ยวมากราบใส่บาตรอาจารย์ใหม่นะ
ไอ้เก่งดี ครับเลย ไป ลุก ใส่บาตรให้แก
จะแบบ คนรู้แล้วจะทำยังไง คนรู้ แค่สององค์
ยกถอดรองเท้าด้วย
สองสามได้นะ
เรียกวัดนะ บอกแฟนคลับใส่บาตรต้องถอดรองเท้านะครับสอนด้วย สอนทำให้ดู
คนรู้เลย
อ่ะเอาเรื่องจริงแล้วไปเนี่ย
จะไปเปิดทำไมเล่าใส่ไปเลย
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่ชีจัดการเอง
ใส่หัวที่ฐานจิต อายุวันโนสุขังพระลังเก่งมาก สวัสดีคุณแม่ด้วยดิ หันไปสวัสดีสวยๆก้มลงสวยๆไม่สวยเลยก้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถุงเก็บถุงมาด้วยค่ะ เก็บถุงมาใส่ผลไม้
แม่ นี่ครับ
นี่ไงน้องก้อน ผลไม้ขายผลไม้